ฟัง
พี่หนูขอน้ำ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนไหนถึงรถชนเนี่ย
3 เดือนที่แล้ว
3 เดือนที่แล้ว
ตอนแม่มัด
งานไม่มัด
ใช่ไหม
ใช่ งานแม่มัด
ผ้าบอก
ใช่ ดูปะนั้นอ่ะ ไปคอนเสิร์ตมาคอนเสิร์ตวงใหญ่ที่วัดดอนใหญ่ เสร็จจากคอนเสิร์ต วันนั้นในรถตู้มี บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขับโดยนัตตี้เป็นคนขับ แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นตำรวจอยู่ด้วยกันในรถ แล้วก็มีแม่แซมมี่นั่งอยู่ข้างหน้า มีมาเดี่ยว
แม่แซมนั่งข้างคนขับ
แม่แซมนั่งอยู่ข้างหน้า แล้วก็
พี่คะ
มีแค่นี้แหละใช่ไหมวะครบไหม บอสบิ๊ก มาเดี่ยวแซมมี่นัตตี้เป็นคนขับรถ แล้วก็เพื่อนค่อยที่เป็นตำรวจมันไปเที่ยว อยู่ในเหตุการณ์เพื่อนที่เป็นตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ วันนั้นคือ ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆฝนตกปรอยๆช่วงนั้นฝนมันลิน ก็ เราก็เดินทางกลับปกติเราจะมุ่งหน้ากลับรังสิต เราจะมุ่งหน้าฮะเรามุ่งหน้ากลับรังสิต ฟ้าเด็กถึงยังไม่รอจะสู
แต่แม่แต่ยังตกใจเลย
ทีนี้เรามุ่งหน้ากลับฟิวเจอร์เส้นฟิวเจอร์เส้นคลองหลวง ตอนเกิดเหตุการณ์นะอันนี้พูดให้ฟังนะเหตุการณ์แบบนี้ ก็เล่นโทรศัพท์กันปกติแล้วเราขับรถตู้อยู่เดอะแก๊งรถเดอะอันนี้ไม่ได้บอกใครเป็นอะไรนะไม่ได้บอกว่า ใครเป็นเด็กแว้นไม่แว้นนะอันนี้ไม่ได้ระบุใครแต่ว่า เหตุการณ์ตอนนั้นคือเรารถตู้อยู่ตรงกลาง รถมอเตอร์ไซค์เด็กน้อยอายุ15-16แข่งกันมาแบบบึ้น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 อ้อมกันแบบอันนี้ไม่ได้บอกว่าใครนะไม่ได้ระบุว่าใคร แต่ในเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้นแวดล้อมตรงนั้นเป็นแบบนั้นเราไม่ได้ระบุว่าใครเป็น ต้องย้ำก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเราไปใส่ร้ายคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มึงจะเคยเห็นหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันบอ แข่งกันแบบซ้ายกับมีขวากับมีหลังกับมีหน้ากับมีจักไผเป็นไผโบลู และรถเรามีกล้องวงจร รถเรามีกล้องวงจร ตอนนั้นน่ะกำลังขับไปอยู่แล้วทีนี้ มีมันแข่งแล้วมันพักกันเมียบครับไงขั้นอุบัติเหตุที่ชนกรมูลนั่น เหตุการณ์ซ้ำๆมันเกิดขึ้นเยอะมากตอนนั้นมันตุ้มตั้มตุ้มตั้มกัน แม้กระทั่งตอนที่เรา เกิดเหตุการณ์น่ะก็จะมีรถมาชนกันอีกในเหตุการณ์เพราะเรามีไลฟ์สดด้วยเรามีไลฟ์สด วันเนียน อันนี้ยุคพูดให้ฟังเนาะเริ่มปุ๊บพอขี่ไป พอเหตุการณ์ไม่ดีแล้วเราก็เลยบอกว่าอุ้ย
อันนี้คือเหตุการณ์ก่อนไลฟ์สดที่บอสพูด
ใช่เหตุการณ์ก่อนไลฟ์สดเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์ ก็เรียกว่าคนฟ้องอย่างเขาจะอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรพอแล้ว
ก่อนเกิดเหตุการณ์ มอไซค์รอบข้างรอบแอลน่ะ เต็มไปหมด ย้ำว่าเป็นมอไซค์ของเยาวชนทั้งหมด มองไปอายุไม่ถึง18สักคน15 16
เขาหมอบเขาขับหมอบ
อุ๊ยฉันว่าอุ๊ย อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่าไปใกล้ ให้เข้าไปเลย พยานน่ากลัวอย่ามาใกล้ไปใกล้มันเด้อสู พูดไม่ขาดคำ มัน เปโจเปอัน
เสียงคือแท้
ตำรวจโจกันเลยว่า อย่าไปใกล้มันเด้อครับเพราะว่าโจรเขาเป็นตำรวจเขาทำงานแถวนั้นเขาเห็นประจำเนาะ
เราแวกนะ
อย่าไปใกล้มันเด้อ อย่าไปใกล้มันเด้อ เดี๋ยวแก๊งเขาก็มีทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังเต็มไปหมด เดี๋ยวเราเสียงประตู เปิดไม่มาดี เสียงออกมา ให้เปิดที่เจ้าของร้าน ทีเนี้ย รถจอดปุ๊บ ไม่จอดสิก่อนจอด
สาปะ
รถขี่ไปบูด ข้างหน้าชนปั้ง หุยชนแล้วระวังระวังระวังข้างหน้าชนกันแล้ว คือมอไซค์น่ะ คันแรกน่ะเดอะแก๊งเขานั่นแหละ คันแรกน่ะขี่ไปแบบ อยู่เลนขวามือสุดเนาะแล้วมันชนปั้งแล้วมันมากองหน้ารถฉันบากกันมันปังกัน บากกันหน่อยนะ ปั้งปุ๊บนางก็กระเด็นมันอยู่หน้ารถแล้วเรารถเราก็เลยชะลออันนี้พูดตามสัญญาจริงเราชะลอเพราะเรากลัวเราเหยียบน้องเขาเพราะพวกเธอแข่งกันมาพวกเธอมา มันอีหยังอี มัด นี่นะแม่ไปว่า มาสามความแบบรถชาวบ้านหน่อยเราเป็นคนเราได้รับความเดือดร้อนไหม เราเป็นคนได้รับความเดือดร้อนไหม
แต่ว่าคันแรกยังไม่ได้สัมผัสรถเราเลยนะไม่ได้สัมผัสอะไรกันเลย
ไม่เลย
นี่ของไปดาว
คนเหตุการณ์อะเยอะมากมาแล้วน่ะพวกอันรอพอแล้วก็ข้ามมาดูเยอะอยู่อุ้ยมันแข่งกันตลอดผู้ใหญ่บ้านพี่แรกตัวนี้ สินะ ขี่ไปแล้วปั้งนั้นแล้วทีเนี้ยเราชะลอแล้วเราตีฉุกเฉินบึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บบับชะลอ
ทันใดนั้น
พอชะลอปุ๊บ มีหนึ่งคัน ปั้งมาข้างหลังเรา มาข้างล้อซ้าย ล้อซ้ายคือ รถเราจะมีสี่ล้อเนาะหน้าหลังเนี้ยใช่ไหม ซ้ายมือนี่อันนี้เราคนขับซ้ายมือล้อนี่ ปั้งมองหัน
ถามเอแซม
สามเอแซม ประตูเปิดไปอะไรหรือเปล่า
เอาประตูเปิดได้แต่กระจกหาย
กระจกหลุดออกไป น้องเขาก็เลยกิ่งไปอยู่พื้นหัวไปฟานอย่างบุ
เอ่อ
น้องเขาที่
ราวขอบถนน
เขาเรียกว่าอะไรคนนั้นน่ะ แต่ตอนที่ว่าชนน่ะนางลุกขึ้นมาเฉยนะนางลุกขึ้นมาเดินมาอะไรพูดผมจะกลับบ้านผมจะกลับบ้านนานานี่กลับไม่ได้ต้องไปหาหมอ กลับไปได้ ตำรวจกระด้าห้องด้าตำรวจกับโมโหบ้านมิตรแบบว่าใครไม่เกี่ยวข้องออกไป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 สินะแล้ววัยรุ่นเยอะมากมันปฏิเสธไม่ได้ว่าบรรยากาศมันเป็นการแข่งขัน คนปกติจะขับมอเตอร์ไซค์อะไรเป็นมดแดงแบบเป็นขวยเป็นขวยอยู่
แต่เราไม่ใส่หมวกนะแดง
แล้ว คนที่น่าเห็นใจคือใครนัตตี้นัตตี้เป็นคนขับฉันไปเป็นคนขับดินัตตี้เป็นคนขับฉันปลอบใจนางตั้งหลายเดือน ที่ มีอุบัติเหตุแล้วมันมีคนเสียชีวิตแต่ไม่ได้เกิดจากเราถ้าใช้คำว่าประมาทร่วมก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินทางศาล
พูดออกมาได้พูดได้ไหมช่องไม่เป็นไรแต่ชีวิต
ไม่เป็นไร น้องซิเกเดบอกถ้ามาพูดมาเสียชีวิตบอกน้องซิเกเด นั่นแหละเราก็เลย อาจจบเหตุการณ์ไม่จบ วันนั้นคือ ประมาณนี้บรรยากาศประมาณนี้แล้วพอชนเสร็จปุ๊บ3 คันแหมชนอย่างนั้นแหม มันเกิดอะไรขึ้นกับวันนั้นเพราะว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุระหว่างคนต่อคนเนี่ยมันก็แค่2 คนแต่อันนี้น่ะชนจากข้างหลังปึ้ง
ข้างหลัง
ข้างหลังก็ชนปังข้างหน้าก็ชนปัง มัดกล่องเลยนะเฮ้าแล้วก็มาตำเฮ้าปัง เอ้า รถเขาเสียข่อยไม่ได้ใช้รถแบบพี่น้อง3 เดือน คิดว่าข่อยบอกให้บอกเรื่องนี้เพราะว่าข่อยคิดว่ามันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องบ่ต้องบอกอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องของ ตำรวจคดีผู้พิพากษาบรรตัดสิน นัดตีกับไปงานศพไปงานอย่าง
วันนั้นมันมอไซค์ประมาณ3-4 คันที่ล้มแล้วก็มีรถยนต์ที่มอไซค์ไปชนอีกอะไรเงี้ยค่ะมันมีหลายอย่าง
เพราะ ตอนชนเสร็จน่ะ เราไปโรงพักปุ๊บไปไหม
ไปทันทีเลย
แล้วนัตตี้ก็ไปเยี่ยมไม่ใช่หรอได้ไปไหมได้ไปหาหมอได้ไปหาเขาไหม
ไม่อยู่อันนี้ก่อนเพราะว่า นาตี้เป็นคนช่วยปั๊มหัวใจอีกเคสหนึ่งเคสที่อยู่หน้ารถเรา
ไม่เป็นไรลูก
แต่พอไปโรงพักก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายเนาะเพื่อให้เอารถไปเพื่อก็ยึดรถที่เกิดเหตุเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ใช่ คือจริงๆแล้ว มันเป็นแบบนี้ เรามาของเราแต่เราชะลอไหมเราชะลอเพราะว่า
ชะลอมาก
มันมีคนกองอยู่ถ้าเราไม่ชะลอน่ะเท่ากับเราจะต้อง
เหยียบ
เหยียบของน้องที่ว่านั้นน่ะแต่น้องที่ว่าน้องที่ตำก่อนเพื่อนน่ะว่าเป็นอย่าง น้องว่าเป็นอย่าง แต่ว่ามันมีหมด3ตำ
ใช่
ข้างหลังปึ้ง ตำข้างหน้าปึ้งแล้วน้องอันนี้ก็มาปึ้ง
แต่คน ที่มาสัม
แต่เราอยู่ตรงกลางไหม
คนที่สัมผัสกับเรามีแค่หนึ่งคนหนึ่งคันนะ
แต่เราไม่เห็นหน้าน้องเขาเลยซ้ำเพราะ
แต่เขาสัมผัสกันเองอะไร ใช่
มันหลายเคสมากเพราะไม่ได้เห็นหน้าน้องที่เขาประสบอุบัติเหตุไม่ได้เห็นหน้าน้องเขาเลยเพราะว่า
เพื่อนเขาลุมปุ๊บ
เพื่อนเขาก็มาลุมทุกคนมาจับมอไซค์มาแกะมอไซค์พยายามจับมอไซค์นั่นไปนี่หยุดอย่าจับเขาเลยบอกอย่าจับอย่าจับอย่าขยับนะน้องเขาก็จะลุกขึ้นสิกลับตะบานเด็กหน่อยมันต่ำรถมันก็ระยานไหม มันสิกลับตะบานแต่ว่าเลือดเต็มหัวไอ้เบิร์ด เพราะว่าบอไซค์หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกกับบอไซค์
ใช่
อายุก็น้อยขับรถกับเร็ว เขากับบ้าไม่อุบัติเหตุแต่ว่า คันที่บอกว่า ผิดหรือถูกก็เลยตอนแรกไม่ได้ไปแย้งอะไรกันเพราะก็ให้ศาลท่านตัดสินให้นาตี้ไปขึ้นศาลเลยเพราะนาตี้เป็นคนขับรถของฉันฉันกับ แกเป็นเจ้านายนาตี้เป็นพนักงานของฉัน เจ้าอยากเรียกร้องอย่างอยากจะกับคุยดูแลนาตี้เยียวยาจิตใจเยียวยา
ก็ดูแลนัตตี้ตาม
support นั่นนี่นู่นเพราะว่าเป็นห่วงนางกลัวนาง
ใช่เครียดอะไรเงี้ย
ตกใจ ตอนแรกเรียกมา ก็เรียกมาก็นัตตี้มันก็อายุมันก็แค่ ไม่พูดดีกว่า
เดี๋ยวนะไม่หมายถึงว่าตอนแรกอ่ะพูดง่ายๆน้องสาหัสยังไม่ได้เสีย
ตลกมาก ใช่
ตำรวจทำอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องรอให้น้อง สีหลอดบอคือบอหลอดเนาะตอนนั้นเนาะ จะมาให้การได้ไหมต้องรอน้องแบบไหนอันนี้ก็คือรอไปเรื่อยๆพอรอสักพักนึงแล้วก็มีการติดต่อมาว่าน้องเสียแล้วโอเค ก็คุยกับญาติน้อง นี่ฉันเป็นคนคุยกับญาติน้องเองว่า มียังไงบ้างคะต้องช่วยเหลือยังไงบ้างคะเดี๋ยวจะให้ไปคุยกับตำรวจดีไหมเดี๋ยวเรานัดกันไปคุยที่โรงพักดีกว่าเนาะก็ให้นัตตี้ไป นัตตี้ดำเนินการทุกอย่างทุกรอบไม่เคยปฏิเสธ
การศพเข้าไป
ใช่คือ อันนี้มาเดี่ยวเองอ่ะบอกเคยบอกนัตตี้ว่านัตตี้ไปงานศพน่ะสิคืออยู่บอยันเพิ่นเขียดเพิ่นขมเพิ่นหมู่เขาสิ
มันก็อยากไป
แมนหมู่เขาสิว่าเฮาบอหมู่เขาสิเครียดผมเธอบอนัตตี้ฉันเป็นห่วงเธอเด้อันนั้นนี่นัตตี้บอกว่าบอผมสิไปนัตตี้ก็ไปด้วยตัวเอง แต่
นี่แหละความจริง
เยียวยา10,000 บาทคือในพูดง่ายๆคืออันนี้ไม่เดี๋ยวพูดคนเดียวนะ ในฐานะมนุษยธรรม แต่ถ้าถามว่าคดีจบหรือยัง
ยัง
เราก็เลยไม่รู้ว่าในอนาคตหรือคดีจบอะจ่ายอะไรอีกไหมก็เลยให้ช่วยเหลือไปก่อนเนาะแบบกะเลตนเพื่อนนาลาเพื่อนกะตักมีบ่มีกับบ่รู้แต่ว่าโอเคเฮา กับพ่อมีซัมนี่แค่นี้ที่เรามีอะไรที่นัตตี้มีอะไรเงี้ยก็ให้เพื่อนไป
เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในคดีความอยู่ ในคดีความอยู่ซึ่ง ข่อยได้บอกว่านาตีบ่ต้องยานเด้อ เอาตามผู้พิพากษาท่านเห็นเลย ตำรวจตำราเพิ่นตัดสินเลยเขาบ่ยานยังเพราะว่าเขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขานี่เสียหายโดยซ้ำ รถเขาก็บ่ได้ใส่3 เดือนเขาบ่ได้ใส่รถ
รถที่จอดไว้ไม่ได้จอดไว้ที่บ้านกรุงเทพนะคะ
จอดตากแดด3 เดือน
จอดไว้ที่โรงพัก เราเพิ่งไปทำเรื่องเอาออกมาเนาะปะ
ใช่ อาทิตย์ก่อนนี่เอง
ใช่อันนี้เพราะว่าต้องถามตำรวจก่อนว่าเก็บหลักฐานครบหรือยังคือจอดรถตู้ขาวอ่ะไว้ประมาณ3 เดือนถามแล้วถามอีกว่าเอาออกมาได้ไปครับเพื่อนก็บอกว่าถ้าได้เอาออกมาเพื่อนถ้าได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็รอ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 จนเพื่อนให้คำยืนยันว่าเอาออกมาได้เอามาซ่อมได้กระจังเอามา ทิ้งไว้นานมากจนบอสซื้อคันดำจนเราไปไหนต่อไหนมากมายแล้ว
ฉันเลยซื้อรถคันใหม่เห็นไหม
อืม
รถคันใหม่ซื้อออกมารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุนี่ตำรวจ
ล็อกไว้
ขอยยาวแต่เพิ่นมาตรวจเลยเจ้าเบิ้งเลยว่าสีมอไซค์นี่แฮนด์มอไซค์นี่มันมาขูดนี่ของคันนี้ หวาดสิพากัน โอ้ยอยากบอกอ่ะเคสอื่นนะไม่ได้พูดถึงเคสของที่น้องที่ชนอันนี้พูดถึงเคสอื่นอ่ะที่อยู่ตามวันนั้นอ่ะไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรไม่ได้ชื่อเขาไม่รู้จักชื่อเขาไม่รู้จักเขาด้วยรู้แต่ว่า
แต่
เพื่อนตำกันแล้วกลัวความผิดมอไซค์อย่างไรพากันเอามอไซค์ไปเสี่ยง
สลับคัน
เห็นกูบอกครับว่าล่ะเห็นกูบอกว่า
มี แต่มันมีหลายเคสนะ
เอามอไซค์ไปแต่ไม่ได้หมายถึงว่า อันนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะไม่ได้หมายถึงน้องคนที่ชนนะน้องที่เขาเสียชีวิตนะ
เออ เพราะมันมีหลายเคสมันมีหลายเคส
น้องที่เขาไปแล้วอ่ะสบายแล้วอ่ะ ไม่ได้พูดถึงน้องพูดถึงอีกเคสหนึ่งที่มันชนอยู่ข้างหน้าเราก่อน ถ้ากันเอามอไซค์ไปเสี่ยง
อืม
พอมอไซค์ไปแต่งหรือผิดกฎหมายให้กูบอกบอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้มีจริง
ผิดตั้งแต่ใบขับขี่ผมอยู่แล้วมาตำกูอีกยากอีกให้กูบอกคักซะ มาว่าเขาเรียกร้องนะนี่ให้กูเสียหายมา
ๆอันนี้ไม่เป็นมุมเรา
หมายถึง
บางคนก็บอกว่า
กูว่าศูนย์นะเว้ยยังเถื่อ
บอสทำไมไม่เยียวยาบอสทำไมไม่
คือประโยชน์อยากฉันแน่รถฉันห่าง 3 เดือนปุ่น
อะไรนะเป็นคนขับ เป็นคนขับอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันก็ว่าเยียวแต่ข่าวอันนี้โมโหแทนเนาะข่าวลงเกินไปว่าไม่เยียวยานะ
เออใช่มันพาดหัวข่าวแย่มาก
เพราะว่าไม่เยียวยาแต่ให้10,000มันแปลว่าอะไรแล้วไม่เยียวยานี่คือคดีมันยังไม่จบค่ะ ทาง
เขายังไม่ตัดสินด้วยซ้ำ
ถูกแล้วผู้ปกครองน้องกับนัตตี้กับฝ่ายเรา
คนขับ
คุยกันตลอดมีเบอร์กันติดต่อกันได้ตลอดไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบ
ไม่ก็เพิ่ง
ไม่ได้หนีอะไรเลย
ใช่ฉันงงว่านัตตี้คนขับรถฝ่ายพี่น้องเขาคุยกันกับเขาได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเคยเห็นเขาโทรหากันบ่หรือกับผู้ใด
ใช่โทรแล้วก็ไปเจอกันที่โรงพักแล้วก็ไป
ก็ไม่ได้ขาดการติดต่อกันแล้วอยู่ดีไปโผล่ออกทีวีว่าอันนั้นอันนี้คุณต้องการอะไร
คุยกันตลอด มีเบอร์ด้วย